นางสุชาดา อุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นสตรีที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ให้เป็นเอตทัคคะในฝ่ายพูดถึงพระรัตนตรัยก่อน นางสุชาดาเกิดในตระกูลเศรษฐีในหมู่บ้านเสนานิคมแห่งตำบลอุรุเวลา เมื่อย่างเข้าสู่วัยสาว นางได้ไปขอพรต่อเทพพยดาที่สถิตณต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง โดยนางได้ตั้งปฏิฐานไว้สองประการคือ หนึ่ง ขอให้ได้สามีที่มีบุญมีทรัพย์และชาติตระกูลเสมอกัน สอง ขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชาย และถ้าความปรารถนาสำเร็จทั้งสองประการ ก็จะทำพลีกรรมหรือแก้บนด้วยของมีค่าหนึ่งแสนกหาปณะ ซึ่งต่อมาความปรารถนาของนางก็ได้สำเร็จทั้งสองประการ คือได้สามีเป็นเศรษฐีและได้บุตรคนแรกเป็นชาย นางจึงได้ทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงสังเวยเทพพยดาด้วยข้าวมาธุปายาสในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นางได้ให้ทาสีสาวรับใช้ไปปัดกวาดบริเวณโคนต้นไทร เมื่อนางทาสีสาวใช้ไปถึงต้นไทรก็ได้เห็นพระสิทธัตถะโพธิสัตว์ประทับนั่งที่ใต้ร่มไทรนั้น มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายดูงดงามยิ่งนัก นางทาสีสาวใช้เห็นแล้วก็คิดว่าเป็นเทพพยดามานั่งรอเครื่องพลีกรรม จึงได้รีบกลับไปแจ้งแก่นางสุชาดาทันที เมื่อนางสุชาดาทราบเรื่องจึงรีบแต่งกายด้วยอาภรณ์อันงดงาม แล้วยกถาดข้าวไปยังต้นไทรทันที เมื่อไปถึงก็ได้เห็นพระโพธิสัตว์ที่ดูงดงามยิ่งนัก ก็เกิดสมนัตยินดี คิดว่าเป็นรุกขเทวดามานั่งคอยรับเครื่องพลีกรรม จึงได้น้อมนำเข้าไปถวายข้าวมาธุปายาสพร้อมถาดทองคำ เมื่อพระสิทธัตถะโพธิสัตว์ได้ฉันข้าวมาธุปายาสเสร็จ ก็ได้นำถาดทองไปลอยน้ำเสี่ยงทาย ก่อนที่จะได้ตรัสรู้ในกาลต่อมา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ